เปิดชีวิตจริงลีน่าจังอยู่คนเดียวมา ยี่สิบ ปี ต้องกินของเหลือในตู้เย็น จากกรณีแพรลี่ได้ถูกลีน่าจังกระชากวิกผมต่อหน้าสื่อ โดยภายหลังแพรลี่ได้ไลฟ์สดตอบกลับการกระทำว่าต่ำทราม และเป็นการดูถูกเหยียดหยามตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมารายการตีท้ายครัว เปิดชีวิตจริงสุดเรียวลีน่าจัง พาชมบ้านที่อยู่จริง สามสิบสาม ปีลีน่าจังที่มีภาพดุดันปากร้าย คนจ้างไปด่าครั้งละล้าน เผยถึงบ้านและเป็นคลินิกที่เปิดมา สี่ ปี รักษาโรค แต่เป็นที่อยู่อาศัยมา สามสิบสาม ปี ลีน่าจังย้อนความหลังเมื่อครั้งที่เป็นแม่ค้า ต้องนั่งนับเงินวันหนึ่งสิบกว่าล้าน เอาเงินใส่ถุงก๊อบแก๊บไปธนาคารมันปลอดภัย คนคิดว่าขยะจะได้ไม่มาปล้นเรา ถามว่ายุครุ่งเรืองประตูน้ำลีน่าจังยอมรับว่าขายดีมาก วันหนึ่งผลิตเสื้อผ้าหลายหมื่นตัว ลูกน้องเกือบ ห้าพัน คน ตึกหกชั้นสองห้องอยู่ยังไง อยู่คนเดียวมา ยี่สิบ ปี ลูกทนไม่ไหวเราปากร้ายก็หนีไปอยู่ที่อื่น ในวัย หกสิบสี่ ปี ก็อยู่อย่างมีความสุข พึ่งตัวเองตื่นมาตีสี่ก็ไลฟ์เขาจ้างเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เดือนพฤศจิกายน ฉันได้ตั้งสิบกว่าล้าน แต่มาธันวาคมมกราคมกุมภาพันธ์ตกงาน ย้อนวัยเด็กลำบากไม่มีจะกินเลย อยู่วรจักรต้องเอาอาหารเหลือจากร้านอะไร มาเทรวมกันเป็นจับฉ่ายให้เรากิน ส่วนวันที่อู้ฟู่ของชีวิต ลีน่าจังบอกว่าขายเสื้อผ้าปี สามหนึ่งสามสอง ฝรั่งต่างประเทศสั่งซื้อปีละ สองพัน ล้าน ได้กำไรร้อยล้าน จนปี สามสิบสาม อิรักบุกปิดน่านฟ้าเราก็เจ๊ง ก่อนจะพาไปชมชั้นต่างๆของบ้าน พิธีกรบ่นอุบ กับบันไดวนกว่าจะขึ้นไปได้แต่ละชั้น ถึงกับถามว่าอยู่ได้ยังไง ก่อนจะเปิดตู้เย็นทำพิธีกรช็อกหนัก มีแต่อาหารที่เหลือเก็บแช่แข็ง เจ้าตัวยอมรับว่าแช่ไว้เป็นปีก็มี เพราะชีวิตเคยจนมาก่อน กินอาหารเหลือก็เก็บมาไว้กินอีก ทำเอามดดำคชาภา พิธีกรทนไม่ไหว ต้องให้ทีมงานขนของเหลือในตู้เย็นไปทิ้งทั้งหมด เปิดห้องเสื้อผ้า ทำพิธีกรตกใจอีก เพราะไม่มีตู้เสื้อผ้า ใช้วิธีเก็บเสื้อผ้าใส่ถุงพลาสติกเอาไว้ เจ้าตัวบอกว่า เพราะว่าถ้าซื้อตู้ต้องเสียเงิน แล้วขนตู้ขึ้นมามันก็ลำบาก เป็นบันไดวน พาไปดูห้องนอนกว่าจะขึ้นมาได้ลำบาก แถมไม่มีห้องน้ำ จนมดดำถามว่าทำไมไม่มีเงินไปทำบ้านให้ดีๆ อยู่สบายๆ ลีน่าจังตอบว่าไม่มีตังค์ ตอนนี้ หกสิบสี่ ทำมาหากินไม่ไหวแล้ว เราต้องเก็บเงินไว้ เผื่อวันไหนโชคร้ายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต จะได้จ้างพยาบาลสองคนมาเช็ดอุจจาระปัสสาวะให้เรา ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสยามนิวส์ สนใจติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี วินัย หนึ่งแปดสองห้าสี่เก้า หรือส่งทางอีเมล ที ดับเบิลยู เอส official หนึ่งแปดสองห้าสี่เก้า at gmail dot com